สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเต้าส่วนทานกันค่ะ วันนี้เราก็ใส่เป็นมะพร้าวต้มลงไปด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะเหนียวข้นเหมือนที่เขาขายกันนะคะ แล้วก็รสชาติหวานเหมือนที่เขาขายกันเลยค่ะ วิธีการทำให้ถั่วไม่เละนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือก ห้าร้อยกรัมนะคะ นำมาล้างทำความสะอาด สองสาม รอบนะคะ ให้น้ำมันใสนะคะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง หลังจากแช่น้ำไว้ สาม ชั่วโมงนะคะ ถั่วมันก็จะพองขึ้นอืดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะนำไปนึ่งนะคะ เอาผ้าขาวบางรอง แล้วก็เอาถั่ววางลงไป ผ้าขาวบางคลุมไว้ด้วยค่ะ ใช้ไฟกลางนึ่ง สามสิบ นาทีนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยนะคะ ถั่วเราก็ผึ่งไว้ให้เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คถั่วให้ดูนะคะว่าสุกแล้วนะคะ เอาขึ้นมา บี้ได้ขนาดนี้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ จะใช้เนื้อมะพร้าวต้มใส่ไปในเต้าส่วนด้วยนะคะ เนื้อมะพร้าวต้มหนาจริงนะคะ แต่ว่านุ่มค่ะ ลอกเนื้อออกจากกะลานะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวมาผสมแป้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ แป้งมันค่ะ แป้งเท้ายายม่อม ผสมน้ำ คนผสมให้เข้ากันไว้ก่อนค่ะ ที่เราใส่แป้งเท้าไปด้วยนะคะ แป้งจะไม่คืนตัวง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทำเต้าส่วนเลยค่ะ ใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ จุดไฟเลยค่ะ แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คนจนน้ำตาลทรายละลาย ตอนนี้น้ำก็หอมใบเตยแล้วนะคะ ก็จะเอาใบเตยออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งที่ละลายไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทใส่นะคะ ระหว่างเทนี่เราต้องคอยคนตลอดนะคะ ไม่งั้นแป้งจะจับตัวเป็นก้อนๆเลยค่ะ คนจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ สังเกตจากน้ำนะคะจะใส คือสุกใช้ได้แล้วนะคะ พอแป้งสุกเราก็เอาถั่วที่เย็นแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้กระจายทั่วๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่พักถั่วให้เย็นนะคะ เราเอาถั่วลงตอนถั่วร้อนๆนะคะ ถั่วมันจะนิ่มจะเละเกินไปค่ะ เราคนถั่วให้กระจายทั่วแล้วนะคะ ก็ปิดไฟใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาทำส่วนของกะทินะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็เติมน้ำลงไปผสมนิดหน่อยค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะ เราต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคในกะทินะคะ กะทิจะไม่บูดง่ายด้วยค่ะ พอกะทิเดือดขอบๆอย่างนี้นะคะ ขอบๆเดือดแค่นิดเดียวพอเลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ความหวานในสูตรนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับที่เขาทำขายตามตลาดนะคะ แล้วก็ความเหนียวก็จะเหมือนกับที่เขาทำขายเลยค่ะ จะเหนียวๆขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ทานหวานนะคะ ให้ลดน้ำตาลลงเหลือ สี่ร้อยกรัมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไปนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ